ถามเรื่องน้องปกป้องบ้างเหมือนกันค่ะแอบเห็นว่าน้องปกป้องเนี่ยเวลาที่จะดูทีวีจะต้องมีกฎกติกาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกัน
ปกป้องจะไม่ได้รับอนุญาตให้ดูทีวีในวันปกติ
อา
จะต้องเป็นวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยากให้เขาไปฝึกฝนทางด้านอื่น
อืม อืม
ฉะนั้นเวลาที่เราจะอนุญาตเขาดูทีวีสักทีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบโอ้ยดีใจมาก
ค่ะ อืม
ยิ่งใหญ่มาก
เขาเฝ้ารอ
เขาเฝ้ารอเขาจะมีการมาขอก่อน ขอว่าแบบดูได้ไหม
อา
เราก็บอกว่าไม่ได้ต้องดูเสาร์อาทิตย์งั้นดูเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมเขาก็รู้ว่าอ๋อแม่ชอบฝึกฝน
อ๋อ
แล้วบอกก็ยังไม่ได้อยู่งั้นดูอะไรที่ฉลาดฉลาดได้ไหม
อา อา
มันต้องมี choice สักหนึ่ง choice แหละที่แม่ให้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถ้าแบบ
อา
ยังไม่ให้อีกเขาก็จะพูดถึงความดีของเขา
อา
ว่าปกป้องปิดทีวีเองนะ
อืม
เป็นเรื่องใหญ่มากนะแบบพ่อแม่ชื่นชมมากนี่
อา ค่ะ
เราก็อุ๊ยทำความดี
อืมต้องมีรางวัลสิ
มีรางวัลโอเคเขาจะถามว่าคุณแม่อนุญาตไหม
อะฮะ
เราก็ต้องอนุญาตเพราะว่ามันโชว์หลายขั้นตอนเหลือเกินอะ
อา
ในการแบบ
เขาเตรียมมาแล้วอะเออ
อันนี้ได้ไหมมันต่อรองเยอะอะแบบสุดท้ายเราก็ใจอ่อน
เออ อืม
ก็แบบ อันนี้คุณแม่อนุญาต
กับการมีกฎมันเพราะอะไรพี่หอม
เพราะว่าเขาติดทีวีมากและการดูทีวีมากๆมันสื่อสารทางเดียว
ค่ะ
แล้วแต่ก่อนอ่ะพอปิดทีวีเขาจะก้าวร้าวเขาจะร้องไห้
อืม ค่ะ
เราเห็นพฤติกรรมก้าวร้าวปุ๊บมันส่งผลไปถึงตอนกลางวันแม้ไม่ได้ดูทีวีอะไรขัดใจนิดนึงเขาจะก้าวร้าวพอก้าวร้าวปุ๊บเรารู้สึกว่าอ่ะโอเคงั้นคุณจะต้องห่างทีวีแล้ว
อา
มันก็จะเป็นการโดนทำโทษงั้นก็ฝึกจนกว่าเราจะมั่นใจว่า โอเค เป็นเด็กพฤติกรรมปกติซึ่งพอห่างทีวีอ่ะเขาก็ลดความก้าวร้าวได้จริงๆ
อืมมันเกิดการเลียนแบบอย่างงี้เหรอคะ
ไม่ค่ะคือทีวีสื่อสารทางเดียวทำให้เขาอยู่ในโลกของทีวีแล้วมันเหมือนกับ เขาไม่ได้มีโลกของคนรอบข้างอ่ะ ไม่ได้มีมันปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างใดๆหรือการเรียนรู้ในมารยาทอะไรต่างๆอะไรที่ขัดใจเขาเด็กอ่ะเขาจะทำตามใจตัวเองปิดทีวีทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะร้องไห้ เราก็เลยคิดว่าอ่ะให้มาอยู่ในโลกของความเป็นจริงโลกกลางวันเจอคนพูดคุยสื่อสาร
อืมซึ่งมันก็ช่วยได้จริงๆ
ค่ะ ช่วยได้เยอะค่ะต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ใครที่เพิ่งมีลูกแบบใหม่ๆลูกเพิ่งออกอ่ะมือถือนี่หยุดจริงๆก่อน3 ขวบนี่ห้ามเลย
อืม
แล้วก็ทีวีเหมือนกัน
ค่ะ
ทีวีเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตอนที่เขาดูอะไรฉลาดๆอย่างที่เขาบอกว่านับเลขภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยอันนี้ปกป้องได้จริงๆแต่ว่าคุณควรนั่งอยู่กับลูกด้วยอย่าปล่อยให้ลูกอยู่กับทีวีคนเดียว
ค่ะ อืม อืมเสาร์อาทิตย์แล้วให้เขาดูเยอะแค่ไหนอะพี่หอม
เสาร์อาทิตย์ก็คือไม่เกิน1 ชั่วโมงก็จะถามเขาว่าอยากจะดูกลางวันและกลางคืนไหมถ้ากลางวันก็คือครึ่งชั่วโมงกลางคืนครึ่งชั่วโมง
อืม
ถ้าจะดูกลางคืนอย่างเดียวก็คือ1 ชั่วโมง
คือแค่24ชั่วโมงคือให้ดูแค่ชั่วโมงเดียวรวมๆเนี่ยเหรอ
1 ชั่วโมงแต่บางทีมันก็จะมีลืมแบบไม่ใช่มีลืมหรอกบางทีเขาบอกว่าขอรอแม่อาบน้ำได้ไหมอย่างเงี้ย
อาต่อรองนิดห
แล้วแม่อาบน้ำนานมากกว่าจะนวดผม cleansing เกินชั่วโมง
อืม
นางก็ได้แถมตรงนั้น
อืมแต่ว่าทำ
แต่ จริงไม่ดีหรอก <laughs> ควรให้มีวินัย
หรอแต่ว่า อืม กับการที่ไม่ได้ดูทีวีกับการที่อยู่กับเราเองค่ะมันจริงมันช่วยเสริมสร้างยังไงบ้างเพราะว่าอย่างทุกวันนี้เองเด็กดูทีวีแล้วก็แบบเสพสื่อต่างๆจากโซเชียลเยอะมากๆบางคนอาจจะมองว่านั่นก็คือประโยชน์เหมือนกัน พี่หอม
จริงๆทีวีมันมีประโยชน์นะคะคือถ้าผู้ใหญ่ดูด้วยเพราะว่าการ์ตูนหลายเรื่องเนี่ยสอนเด็กแต่ว่ามันไม่เท่ากับพ่อแม่สอนหรอกการที่พ่อแม่มานั่งคุยเราจะได้รู้ด้วยว่าลูกเราพัฒนาการไปถึงไหนตอนนี้เขาต้องการอะไรเขารู้สึกยังไง
ค่ะ
มันเป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับเด็กค่ะแล้วมันมีการสื่อสารและตอบโต้อะไรที่เขาพูดไม่ชัดหรือเรียงประโยคไม่ถูกเราจะได้สอนและแก้ไขเขาได้สมมุติถ้าเด็กดูการ์ตูนเยอะๆเนี่ยเขาจะพูดภาษาการ์ตูนปกป้องเวลาสัมภาษณ์หรือเวลาคุยเนี่ยเขาจะมีเสียงการ์ตูนสวัสดีครับคุณแม่เขาจะเป็นเสียงอย่างนี้ คุณแม่พูดมีหางเสียงสิครับอย่างเงี้ย แต่เราว่าน่ารักดีเราก็เลยไม่ได้แก้
<laughs> ไม่ได้สิ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาไปพูดข้างนอกอ่ะ สมมติถ้าเขาเจอหมาเขาจะเรียกสมพล
อืม
เขาไม่เรียกว่าหมา
ค่ะ
เพราะว่าเราชอบเล่านิทานเป็นสมพลหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดภาษาการ์ตูน
อืม
ฉะนั้นการสื่อสารกับเราอ่ะดีที่สุด
อืมเราได้สอนด้วยตัวเขาเองตัวเขาเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ